สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทักทายกันเย็นๆนะครับผมนะ แล้วก็นั่งกินข้าวชิวๆนะครับผมนะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ วันนี้ก็วันที่อะไรวันนี้ ลืมทุกทีเลยวันที่อะไร วันนี้วันจันทร์ที่17นะครับวันรวยนะวันรวยวันนี้วันรวย <laughs> รวยยังไงรวยหวยไง บางคนก็สวัสดีครับ หนึ่งท่านเข้ามาแล้วเดี๋ยวสักครู่นะ หนึ่งท่านเข้ามา ใครเอ่ย วันนี้มาแบบชิวๆมากินข้าวมากินข้าว มากินข้าวกัน นะแล้วก็ คุยกัน แบ่งปันไปเรื่อยๆนะครับผมนะกับธุรกิจดรอปริสนะครับนะ วันนี้ก็เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับเพื่อนๆที่ทำงานประจำก็น่าจะเลิกงานแล้วนะครับผมหรือไม่ก็เพื่อนๆ ที่ เข้ากะ นะครับผมเข้ากะ อาจจะทำงานอยู่ก็ได้นะครับเช่นสนามบิน ภูเก็ต เพื่อนๆวงการเก่าก็ยังทำงานกันอยู่นะครับผมนะ ส่วนผมก็ออกมา ทำ รับจ้างส่วนตัว ธุรกิจส่วนตัวแต่เราเป็น จ้างเป็นนายตัวเองจ้างงานเองแล้วก็ ทำธุรกิจควบคู่กันไปคือดรอปริสนะครับผมนะ ครับ มากินข้าวกัน นี่ไอ้น้องแอปเปิ้ล ไอ้น้อง เอ๊ะน้อง นี่
ไม่เอาอะไร
ไม่เอา ครับ นี่ครับ กินแค่นี้พอแล้วก็อันนี้ พอแค่นี้พอ กินสองอย่างพอ นะครับ ไม่ต้องกินเยอะ นะ เดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่ ชมวิวไปก่อนนะครับ ชมวิวกันไปก่อน ดาราภาคใต้ดาราภาคใต้
ตาต้ากินทุกวันลุงนี่ฮะ ไปเรื่องนี้ กินกันเลย
ดีครับโอเคมาต่อ ก็กินกันไปเรื่อยๆนะครับ ตอนเย็นอ่ะผมน่ะจะกินผัก ส่วนมากนะครับผมนะ จะเน้นผัก เน้นผัก แล้วก็ข้าวนิดหน่อยโปรตีนไม่ค่อยมี นะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงคือมะเขือเทศ มะเขือเทศนี่กิน วันละหลายลูกเลยหลายลูกเลย กินอร่อย เป็นพันธุ์จาก ญี่ปุ่น พันธุ์จากญี่ปุ่นเลยนะครับเดี๋ยวให้ดู เห็นไหมเห็นไหม
เอา
เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยว
เอาเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว บ๊ายบาย ก็ วันนี้ก็แค่ทุกคนนะครับผมแค่ทุกคนเปลี่ยนนะครับผมนะเปลี่ยนนะ เปลี่ยนจากชีวิตเดิมๆนะครับชีวิตเดิมๆที่ ทำงานประจำอยู่นะครับผมนะยุคนี้ มันยุคออนไลน์แล้วนะครับผมนะ แต่ไม่ใช่ผมจะมาบอกว่าให้ทุกคนลาออกจากงานนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ย ทำงานประจำอยู่ใช่ไหมครับผมนะ ก็ แบ่งเวลานะครับผมนะ แบ่งเวลาเลย หลังเลิกงานก็ มาทำออนไลน์ สมมติว่าเพื่อนๆเลิกงาน5 โมงเย็นใช่ไหมครับผมนะ5 โมงเย็นเนี้ย เลิกงานแล้วปั๊บ6 โมงก็ ครึ่งชั่วโมง1 ชั่วโมงก็เคลียร์ตัวเองก่อนนะครับผมนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มาลุยออนไลน์นะครับผมนำมาลุยออนไลน์ นะครับ กินง่ายๆ ได้ข้าวไรเบอรี่ก็แกงทั้งอิดก็โอเคแล้ว เหมือนผมเนี่ย ก็ เมื่อก่อนก็ทำงานประจำอยู่นะครับ แต่ว่าก็ได้ ได้ เอาตัวเองออกมาจาก วงจรตรงนั้นนะครับผมนะเพราะว่า เมื่อก่อนนะทำงานมา18 ปีอยู่กับ งานประจำนะครับผมนะก็ มันจำเจนะมันจำเจมันเบื่อนะครับผมนะ ตื่นมาก็ อาบน้ำแต่งตัวไปทำงาน พอ กลับมาก็ นอน ตื่นมามันจะ ชีวิตมันวนลูปอยู่อย่างนั้นนะครับผมนะ คืออยากหาอะไรที่ แปลกใหม่บ้างนะครับผมนะ ก็เลยออกมาทำ อิสระ นะครับ ออกมาทำอิสระ ก็ตอนนี้ก็ ทำธุรกิจ เองนิดหน่อยนะ แล้วก็ทำออนไลน์นะครับผม แล้วก็ลุยออนไลน์ แล้วออนไลน์ที่ผมทำอยู่ก็ เป็นนักโปรโมทให้กับแอป ดรอปริช นะครับนะ ตอนนี้ผมก็โปรโมทให้กับแอป ดรอปริช อยู่ ก็ ตอนนี้ผมเพิ่งเข้ามาธุรกิจก็ ไม่นานมาทีนะครับผมนะก็เริ่มแบบ ยังมีลูกค้าบ้างแล้วนะครับผม เดี๋ยวอย่างนี้กัน ผมจะแชร์สกรีนหน้าจอให้เพื่อนๆนะครับผมนะ เพื่อที่จะได้ เห็นรูปแบบการทำงาน ในแอป ดรอปริช นะครับว่าลูกเล่น วิธีการทำงานทำยังไงนะครับผมนะ เดี๋ยวผมกดมาที่ แอปพลิเคชันนะครับ เดี๋ยวนะ หาปากกาก่อน หาปากกาก่อนปากกาอยู่ไหน โอเค อันนี้นะครับผม อันนี้นะครับ อันนี้เลย อันนี้คือ
ขนาดรดน้ำทุกวันนะ เลือกไปจากอีที่ดีก่อนไหมนะเอามาให้ไปเลย
อันที่วงกลมนะครับที่วงกลมนะ คือแอป ดรอปริช คือแอปพลิเคชัน ดรอปริชนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวผมจะกดเข้าไปนะ ผมจะกดเข้าไปที่แอป ดรอปริช อันนี้คือแอป รูปร่างหน้าตาของแอปนะครับผม ก็เป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์นะครับผมนะ ผมกินไปด้วยคุยไปด้วยไม่เป็นไรนะครับผมนะ โอเคนะครับ เพราะว่ามันอิสระหมดเลยครับเพื่อนๆเพื่อนๆมาทำการตลาดให้กับ แอป ดรอปริชเนี่ย เพื่อนๆจะมายิง ad โฆษณาก็ได้ จะมาไลฟ์เหมือนผมก็ได้นะครับผมนะ แล้วแต่ เพื่อนๆว่าจะมี ทักษะ หรือว่า เทคนิค ยังไงก็ได้ที่จะหาลูกค้า เพื่อที่จะ จับ แอปพลิเคชันลิงก์ของเราเนี่ย ให้กับลูกค้าเราหรือว่าเพื่อนของเราเนี่ย ลงทะเบียนจับยัด แอปพลิเคชันลงในมือถือของเขานะให้เขาช้อปปิ้ง นะครับผมนะ ให้เขารู้ว่า มีแอปพลิเคชัน ช้อปปิ้งออนไลน์ ดรอปริชขายสินค้าอาหารสุขภาพ เครื่องสำอางความงามอยู่ในประเทศไทยนะผมนะ แล้วก็ เป็นแอปที่ สามารถที่จะ สร้างรายได้ให้กับเราได้ด้วย ในขณะที่ เขาช้อปปิ้งนะครับผมเราแชร์ลิงก์ออกไปให้เขา สมัครเป็นลูกค้าเป็น partner กับเรา เขาช้อปปิ้ง เมื่อไหร่กำไร 70% หรือว่า cashback จะเด้งมาหาเราด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมกดมาที่อ๋อเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนสินค้า เพื่อนๆเห็นสินค้าไหม แอป ดรอปริช จำหน่ายสินค้า สุขภาพนะครับผม สุขภาพ เครื่องสำอางความงามนะครับ แล้วตอนนี้ ในแอปอ่ะ มีประมาณอยู่ประมาณ60 กว่าใบนะครับผมนะ แล้วก็ต่อไปเนี่ยก็จะทยอยลงมาเรื่อยๆนะครับผมนะ เป็นหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นแบรนด์ต่อไปในอนาคตนะครับผมนะ ตอนนี้ แอปพลิเคชันนะครับผม เปิดขึ้นมาก็ประมาณ1 ปีเต็มแล้วนะครับผมนะ1 ปีเต็ม แล้วก็ แอปพัฒนา แอปพลิเคชันพัฒนา เวอร์ชัน1นะครับตอนนี้สามารถดาวน์โหลดกันที่ ช่องทาง App Store Play Store แล้วก็ Huawei Gallery ได้นะครับ นะ3ช่องทางนะครับนะ เพื่อนๆใช้มือถือรุ่นไหนก็โหลดได้เลยนะครับตาม Play Store App Store นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะ อย่างนี้ แล้วก็ เราเนี่ย ไม่ใช่เป็นเจ้าของ แบรนด์สินค้านะครับผมนะ แต่สามารถที่จะ รับกำไรนะครับผมรับกำไรนะ 70% นะครับผมแค่เรา ซื้อสินค้าหนึ่งอย่างนะครับในแอปนะเราก็จะได้ลิงก์ธุรกิจมา ได้ลิงก์มาลิงก์เนี้ยเป็นเครื่องมือในการสร้างลูกค้าให้กับเรานะครับผมนะ ลิงก์เนี้ยสามารถที่จะสร้างลูกค้าให้กับเรา นะครับ เราใช้ลิงก์เนี้ยแชร์ออกไปนะครับผมให้เพื่อนๆสมัคร ใต้ลิงก์นะครับผม เมื่อเขาซื้อสินค้าในแอปของเขาเนี่ย กำไร 70% จะเด้งมาเรา ในครั้งแรกที่ลูกค้าซื้อสินค้านะครับผมนะ แล้วหลังจากนั้นน่ะลูกค้าคนนั้นน่ะ เขาก็มีลิงก์เหมือนเราใช่ไหมครับผม เขาก็มีลิงก์เหมือนเรา เขา ก็ สร้างรายได้ได้เหมือนเราได้ด้วยนะครับผมนะเขาก็แชร์ลิงก์ออกไป แล้วก็เราอ่ะจะได้อะไรจากลูกค้าคนนี้เราก็จะได้ ค่า cashback สินค้าจากลูกค้าคนที่2ของลูกค้าคนที่1ใช่ไหมครับผมเราก็จะได้ ค่ากล่องสินค้ากล่องละ100 บาท60 บาท80 บาท20 บาทนะครับผมนะ แล้วแต่ว่าราคาสินค้านั้นจะมากน้อยแค่ไหนนะครับผมนะ นี่มะเขือเทศ มะเขือ นะครับ กินไปด้วยกินไปด้วย โอเคนะครับ
ทำไอ้กับข้าว เอาปลาสองตัว
เดี๋ยวผมจะมากดที่บัญชีนะ กดที่บัญชีนะ อันนี้ วันนี้ได้กี่บาทดูก่อนวันนี้ไม่ได้ทำงานเลย วันนี้นะครับผมนะอันนี้คือ cashback จากลูกค้านะผมนะ cashback จากลูกค้า ถ้าเกิดว่าเราแนะนำเองเนี่ยเราจะได้ 70% จากสินค้านะครับผมแต่ว่าเนี่ย220 บาทเนี่ยเด้งจาก cashback จากชั้นของลูกค้านะครับเดี๋ยวผมจะกดตรงนี้ จะกดที่ cash นะครับผมกดไปดูปั๊บ ว่าจะเด้งมาจากไหน เด้งมาจากไหน เนี่ยเด้งมา200 บาทเห็นไหมตรงนี้ เด้งมา200 บาท20 บาท80 บาท จากลูกค้าของ เราที่เราไม่รู้จักนะครับนะ จากชั้น จากชั้นลงไปจากลูกค้าของเราที่เราแนะนำเองเราก็จะได้ cashback จากสินค้าด้วยถึง5ชั้นนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็ สามารถถอนตังค์ได้นะครับผมนะ ขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทนะครับตอนนี้ผมสะสมมา960 บาทเดี๋ยว ถ้าเกิดครบ 1,000 เดี๋ยวผมจะไลฟ์ แบ่งปันเกี่ยวกับวิธีการถอนนะครับผมนะ แล้วก็นี่คือยอดเงิน 28,000 28,000 นี่คือกำไรล้วนๆนะครับผม กำไรล้วนๆที่ผมได้ทำการโปรโมทแอปออกไปนะครับนะ ได้ทำการโปรโมทแอปออกไป โดยที่ว่าผมอะซื้อสินค้าแค่1ชิ้นเอง ซื้อสินค้าแค่1ชิ้นแล้วหลังจากนั้นผมก็ โปรโมทลิงก์ของผมเนี่ย ไปให้ลูกค้าสมัคร เขาซื้อสินค้ากำไรก็จะเด้งมาผม 70% นะครับผมนะ อย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นนั่นแหละนะ แล้วนี่คือกำไรล้วนๆ 28,000 นะครับแล้วก็จะทำกำไรอย่างนี้ไปตลอดไป หลัก แสน หลักหลายแสนต่อไปอาจจะเป็นหลักล้านก็ได้นะครับผมนะ ผมก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับผมนะแล้วก็เพื่อนๆที่ เข้ามาตอนนี้นะครับผมนะเป็นโอกาสดีมากแอปพลิเคชันออกมาแล้ว ก็ดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับผมแล้วก็ เพื่อนๆที่ สนใจอยากจะมีรายได้ก็สามารถที่จะ ทักทายมาหาผมได้เลยนะครับผมยินดีที่จะแบ่งปันแล้วก็ เชิญเข้ากลุ่มเรียนรู้วิธีการสร้างรายได้กันต่อไปนะครับนะ โอเคนะครับวันนี้ก็มาไลฟ์กันเล็กๆน้อยๆทักทายกันนะครับผมนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันบางทีอาจจะมาไลฟ์ดึกๆนะครับผมนะวันนี้ก็แค่นี้ก่อน ก็ ทำดรอปริชไม่ยากเลยนะครับผมอยู่ที่เป้าหมาย ของเรานะครับว่า ชัดเจนกับ ออนไลน์ไหมกับออนไลน์ที่เราทำอยู่ไหม ถ้าเกิดว่าเพราะว่าบนโลกใบนี้บอกเลยว่าในประเทศบ้านเราเนี่ย ออนไลน์มีเยอะมากหลายตัวมากนะครับผมนะถ้าเกิดว่า เราทำตัวนี้แล้ว แล้วก็มีคนอื่นมาชวนอีกเราก็ คือว่าเป้าหมายไม่ชัดเจนอ่ะเราก็ไปหาคนอีกเครื่องมือหนึ่ง โดยที่ว่า เครื่องมือนี้ยังไม่สำเร็จที่ก็ไปหาเครื่องมืออื่นแล้วนะครับผมเนาะ ยังไงมันก็ไม่สำเร็จนะครับผมนะ คือฝากให้เพื่อนๆเลยนะครับผมนะการทำธุรกิจอะไรก็ได้อะไรก็ตามนะครับผมนะเป้าหมายชัดเจนและเพื่อนๆจะ สำเร็จแล้วก็พาสิทธิ์กับเครื่องมือนั้นนะครับผมโอเคนะครับผมวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผมนะ เดี๋ยวค่อยเจอกันดึกๆนะครับผม ไลน์นี้ก็แค่นี้ก่อนครับ ครับสวัสดีครับ ดาราภาคใต้ <laughs> อ๋อกิน <laughs> ดาราภาค